โอ้โห อยู่กัน
สุดยอดเลย
เตรียมไม่ไว้เนี่ยอุดรบุรีเนี่ยเตรียมท่า
เตรียมไว้ตั้งแต่อุดร
ไปไป
ไอ้หนูจะเดินไหวเหรอถึงทุ่งนาน่ะ
ไหว
หนูเดินได้ใช่ไหม นี่นะครับนายฮ้อยนะครับ
ดูวัวบ้างค่ะ
ทำท่าอะไรเร็ว
วัวกัน
วัว
ไป เพื่อนแค่ถ่ายรูปไป
เดี๋ยวเอา ลงทีวีนะเนี่ย
ไปไป
แอปน้องพอตตี้ยังไม่ตื่นเลยอ่ะน้องพอตตี้จะได้ออกทีวีปะเนี่ย
ไป เนี่ย
ไม่ได้ออกเฮ้ยพอตตี้ตื่นแล้วเร็ว
พอตตี้เร็วมาออกทีวีเร็วเร็วตี้เร็ว โอ๊ยไอ้คือแต่งตัวรอแต่ว่าเร็วลูกเร็วเร็วเร็ว
ไปไป
ไป
เร็วเร็วเร็วครูแค่กำลังอันออกทีวีเร็ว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 
ไล่สดดิ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน เฮ้ยไปบันนี้ไปไล่
ไปเขาจะไล่สดดิ
บ้านายหอยสองคน
ไปให้หน่อยหน่อย
เว้ย
หาเอาตัว ไปไป
หนูหลบรถได้ลูก หนูต้องเดินหลบรถด้วยนะครับ นายห้อยอ่ะ นี่นะครับเรากำลังจะไป ไหนไปไหนเรากำลังจะไปไหน
ไปไหน วัวไปทุ่งนา
เอาวัวไปทุ่งนานะครับอันนี้จะมีนายฮ้อยนะครับนายฮ้อยชี้กับนายฮ้อยป๊อตตี้นะครับ หันหน้ามาดิ นายฮ้อยชี้ โอเคไหม นายฮ้อยป๊อตตี้ โอเคไหม
ระวัง
เอา <laughs> จังสัน
มันกำลังขี้
มันกำลังทำอะไรเนาะ
เดี๋ยวมันวิ่งไปหาครอบครัว
ไม่เห็นยังลูก
ขี่
ไม่กำลังขี่ <laughs> โอ้ถ่ายทำอหย่างวันนี้ <laughs> ถ่ายทำอหย่างวันนี้
ทำลงทีวี
พวกเขาอันนั้นเขายังถ่ายทำอยู่พวกกันเขาไปซื้องัวไหม
เออเหรอ
ลงคลิปงัว
เออนี่แล้ว
ตลาด เอ๊ะ
น้าแคทจะกลับแล้วน่ะ เดี๋ยวน้าแคทถ่ายทำใหม่ได้ไหม พี่